สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแน่ หมอทศพร นำคนเจ็บจากการสลายชุมนุมหน้าสภาแถลงจ่อเอาผิดประยุทธ์ ทั้งทางแพ่ง อาญา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ สมาชิกพรรคเพื่อไทย ได้นำผู้บาดเจ็บ จากเหตุสลายการชุมนุมที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาร่วมแถลงข่าว โดยนายแพทย์ทศพรกล่าวว่า ตนได้รับการร้องเรียนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตาและบาดเจ็บจากการชุมนุมปะทะกับเจ้าหน้าที่บริเวณหน้ารัฐสภาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแบ่งเป็นสามกลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มที่โดนยิงด้วยอาวุธปืน มีรายที่ถูกยิงขาสองคน ส่วนท้องและสีข้างหนึ่งคน รายที่หนักที่สุดคือถูกยิงขาข้างซ้าย โดยกระดูกหักได้รับการผ่าตัดเอากระสุนออกและดามเหล็กไว้ โชคดีที่ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ เพราะอาจถึงแก่ชีวิต นายแพทย์ทศพรกล่าวว่าสองกลุ่มที่หายใจเอาแก๊สและสารเคมีเข้าไป มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก และยังไอจนถึงวันนี้ และสามกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ผสมสารเคมีและแผลเหมือนถูกไฟไหม้ เพราะผิวถูกเบิร์นด้วยสารเคมี จะทำลายผิวหนังตั้งแต่ผิวชั้นนอกจนถึงหนังแท้ ซึ่งเชื้อโรคจะเข้าผิวได้ง่าย หลายคนยังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งสารเคมีอันตรายมาก เหมือนเป็นการประทุษร้ายประชาชน นายแพทย์ทศพรกล่าวต่อว่าขอเรียกร้องรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไม่ควรจะทำอย่างนี้กับประชาชนอีก ต้องเลิกใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น กับประชาชนที่มาชุมนุมโดยสงบ สันติ ปราศจากอาวุธ ส่วนที่ตำรวจออกมาแถลงชี้แจงว่าได้รับผลกระทบเท่ากับประชาชนนั้นไม่จริง เพราะเป็นการฉีดมาจากฝั่งตำรวจ ซึ่งอาจได้รับละอองบ้าง แต่คนที่โดนเต็มๆคือประชาชน การแถลงของตำรวจเป็นเรื่องที่เหลวไหล ทั้งนี้ยังมีประชาชนอีกมากที่ได้รับผลกระทบ สามารถร้องเรียนเข้ามาที่ศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมพรรคเพื่อไทย ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้าสาม สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยเรามีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องและติดตาม ซึ่งนอกจากจะประสานงานเรื่องความบาดเจ็บแล้ว เราจะนำเหตุที่เกิดขึ้นเข้าสู่สภาด้วย โดยผลักดันผ่านกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาต่อไป เพราะในเมื่อรัฐบาลไม่น่าเชื่อถือพึ่งไม่ได้ ต้องอาศัยอำนาจของสภาอย่างไรก็ตาม เราได้เก็บหลักฐานของผู้ที่บาดเจ็บไว้แล้ว เพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง ทั้งทางแพ่งและอาญา เพื่อรักษาสิทธิให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและนิติเวชได้เก็บตัวอย่างหลักฐานไว้แล้ว เราจะไม่ปล่อยผ่าน โดยเราจะเอาผิดตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้รับผิดชอบมาจนถึงผบตร พลเอกประยุทธ์รู้อยู่แล้วว่าปัญหาคือตัวท่านเองที่ไม่ยอมลาออก ดังนั้นขอเรียกร้องพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย หากท่านถอนตัวพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ไม่ได้ ปล่อยให้สภาเลือกตั้งนายกคนใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างแท้จริง นายแพทย์ทศพรกล่าวนอกจากนี้นายสุวัฒน์รัศมีวงศ์ปัญญาผู้บาดเจ็บจากการถูกฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตากล่าวว่าตนชุมนุมอยู่แยกเกียรติกายถูกฉีดน้ำตอนแรกรู้สึกแปลกๆผิวเริ่มแดงรู้สึกว่าน้ำที่ฉีดมาครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อน แสบผิวกว่าเดิมเลยทำการล้างตัวเอาสบู่ฟอกแต่ยังรู้สึกแสบคันวันรุ่งขึ้นเกิดตุ่มใสเลยไปหาหมอที่คลินิกโดยตุ่มขึ้นมาเต็มแขนและพุพองซึ่งหมอคาดว่าน่าจะแพ้สารเคมีในน้ำ วันรุ่งขึ้นแผลไหม้ตนเป็นไข้จึงไปโรงพยาบาลปรากฏว่าแผลติดเชื้อระดับเซลล์หมอต้องฉีดยาคล้ายมอร์ฟีนเพื่อลดอาการปวดขณะนี้ยังรักษาไม่หายขนาดโดนแค่น้ำใส เลี่ยงไม่โดนน้ำสียังเจ็บขนาดนี้ ด้านนายเกวลังธัญเจริญผู้ประสานงานกลุ่มอาชีวะพิทักษ์ประชาชนกล่าวว่าตนเป็นหนึ่งคนที่ถูกยิงและออกจากโรงพยาบาลแล้วเบื้องต้นถูกยิงหน้าขาซ้ายกล้ามเนื้อช่วงบนหัวเข่าไม่โดนกระดูกส่วนหัวกระสุนมีความสมบูรณ์แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้เพราะเป็นเรื่องของรูปคดีทั้งนี้เหตุเปิดฉากยิงเกิดขึ้นช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณตนอยู่แถวถนนทหารคาดว่าเป็นการยิงต่ำไม่ได้หวังผลถึงชีวิตโดยก่อนหน้ามีน้องพยาบาลที่ช่วยเหลือคนเจ็บโดนยิงก่อนจากนั้นตนที่จะเข้าไปช่วยต่อถึงโดนยิง อยากจะฝากตำรวจว่าแม้จะมีตำรวจคุมฝูงชนประจำการอยู่แต่ขอให้ตำรวจท้องที่เข้ามาระงับเหตุเพราะในวันเกิดเหตุมีการขว้างปาหินโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เข้ามาควบคุมหรือสกัดกั้นเลยปล่อยให้ผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายตีกันนายเกวลังกล่าว ยุ่งแล้วงานนี้กปปส.ส่งสัญญาณไม่เอาประยุทธ์สละเรือเหล็กมุ่งหน้าพรรคสีน้ำเงิน ท่าทีของสสสายเลือดกปปสจากพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ในการโหวตคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนำมาสู่การตั้งคำถามว่าจะเกิดพรรคสีน้ำเงินในอนาคตหรือไม่ ผ่านไปแล้วสำหรับยกแรกของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นไปตามคาดที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านได้ไปต่อและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญของรัฐสภาจำนวน สี่สิบห้า คนต่อไป ซึ่งการประชุมนัดแรกจะเริ่มมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามควันหลงทางการเมืองภายหลังการลงมตินั้นยังมีประเด็นให้ขบคิดพอสมควรโดยเฉพาะการเปิดหน้าของสสและสวต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่สุดอยู่ที่ท่าทีของสสพรรคร่วมรัฐบาลที่ประกาศกลางรัฐสภาว่าไม่รับหลักการแห่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนทางมติของวิปรัฐบาลที่กำหนดให้สสรัฐบาลต้องลงมติรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้าน กลุ่มสสพรรคร่วมรัฐบาลที่ประกาศตัวเองว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเริ่มที่พรรคพลังประชารัฐนำโดยณัฐพลทีปสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่รับหลักการทุกฉบับ พุทธิพงษ์ปุณกัน สสบัญชีรายชื่อและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมลงมติงดออกเสียงชาญวิทย์วิภูสิริ สสกทมพรรคพลังประชารัฐไม่รับหลักการทุกฉบับด้านพรรคประชาธิปัตย์ก็มีเช่นกันชุมพลจุลใส สสชุมพรไม่รับหลักการทุกฉบับไม่เพียงเท่านี้ยังตามมาด้วยการโหวตไม่รับหลักการแบบยกพรรคของสสพรรครวมพลังประชาชาติไทยนำโดยสองพี่น้องครอบครัวเหล่าธรรมทัศน์เขตรัฐและจุฑาทัศน์ กางชื่อกันแบบนี้แล้วสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งว่าแต่ละคนล้วนมาจากไผ่กอเดียวกันคือกลุ่มประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปสที่มีสุเทพเทือกสุบรรณเป็นหัวขบวนนำปฏิเสธไม่ได้กลุ่มคนเหล่านี้ประกาศตัวเองมาตลอดว่าเลือดสีน้ำเงินไม่มีทางที่จะยอมให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกแตะต้องในทางการเมืองไม่ว่าจะโดยทางตรงแบบที่คณะราษฎรดำเนินการอยู่หรือทางอ้อมอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญแม้ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของวิปรัฐบาลและฝ่ายค้านจะบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนว่าจะไม่มีการแก้ไขในหมวดหนึ่งว่าด้วยบททั่วไปและหมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอต่อการเป็นหลักประกันว่าสถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่ถูกแตะต้อง ดังนั้นการลงมติงดออกเสียงหรือไม่รับหลักการจึงเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงการเรียกร้องให้ตัดไฟเสียแต่ต้นลม แต่ความหมายของการลงคะแนนสวนมติวิปรัฐบาลไม่ได้มีแค่นั้น เพราะยังเป็นการแสดงออกถึงทิศทางทางการเมืองด้วย จนเป็นคำถามว่าจะเกิดพรรคสีน้ำเงินอีกพรรคหรือไม่ นับตั้งแต่เกิดการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร และประกาศข้อเรียกร้องแบบทะลุเพดาน ปรากฏว่าความนิยมในพรรคพลังประชารัฐ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เสถียรเท่าใดนัก เพราะด้านหนึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เอาจริงกับกลุ่มผู้ชุมนุมมากนัก แถมยังประกาศให้ถอยกันคนละก้าว ทว่ามีแต่ฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นที่ต้องถอยฝ่ายเดียวนำมาสู่การปล่อยให้แกนนำได้รับการประกันตัว และออกมานำการชุมนุมประกาศข้อเรียกร้องทะลุเพดานต่อไป ยิ่งนานวันเสียงที่เคยเชียร์จากม็อบเสื้อเหลืองเริ่มกลายมาเป็นเสียงบ่นว่ารัฐบาลหน่อมแนม ซึ่งแน่นอนว่าย่อมกระทบคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐด้วย ประกอบกับที่ผ่านมาความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐก็มีอยู่พอสมควร เพราะเวลาของพรรคการเมืองนี้ส่วนใหญ่หมดไปกับการวิ่งเข้าหาสามปอ การตัดสินคนในทางการเมือง ของผู้มีอำนาจไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของผลงาน แต่ขึ้นอยู่กับความรู้สึก ความพอใจและความใกล้ ดังจะเห็นได้จากกรณีการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากตะเพิดกลุ่มสีกุมารออกจากพรรค ทุกอย่างมาประจวบเหมาะกันตรงที่สถานการณ์การเมืองที่ไม่แน่นอนว่าหลังวันที่สองธันวาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจะยังมีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์อีกหรือไม่ ดังนั้นเมื่อมวลชนเสื้อเหลืองได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง นั่นย่อมเป็นโอกาสที่จะอาศัยจังหวะนี้ทำคะแนนเอาใจไว้ก่อน ปัญหาไม่ได้มีแต่เพียงพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น เพราะพรรคประชาธิปัตย์ก็มีความงอนแงนไม่แตกต่างกัน ซึ่งทราบกันดีว่านับตั้งแต่จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรค สสในพรรคจะไม่ค่อยให้ความยำเกรงมากเท่าที่ควร แม้วันนี้พรรคประชาธิปัตย์จะยังเป็นรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่การเมืองที่เคยผูกขาดมาตลอดอย่างภาคใต้จะเป็นของตายเสมอไป เนื่องจากการบริหารพรรคยุคนี้เป็นลักษณะฝนตกไม่ทั่วฟ้า ขณะที่พรรคการเมืองคู่แข่งเริ่มรุกคืบเป็นระยะ หากยังฝืนต่อไปก็อาจจะบุบสลายไปพร้อมกับพรรคด้วย การแสดงออกผ่านการโหวตร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นอีกหนึ่งทิศทางการเมืองที่น่าสนใจว่าอาจจะมีความเคลื่อนไหวในตลาดโยกย้ายสสโดยอาศัยบรรยากาศแห่งการต่อต้านการปฏิรูปสถาบันเพื่อนำไปสู่การรวมกลุ่มก้อนและกำเนิดพรรคสีน้ำเงินที่จะเป็นพรรครวมตัวกันของแกนนำกลุ่มกปปสโดยแท้ก็เป็นไปได้ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและกรุงเทพธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ